ดวงการงานวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ งานของคุณสัปดาห์นี้คือโหมดคนครูประจำทีม เจองานอะไรคุณก็รับมือได้แบบเนียนกว่าฟิลเตอร์ IG งานใหญ่เข้ามาไม่หยุด แต่คุณก็จัดการได้เหมือนเล่นเกม speedrun ระวังเรื่องการแบ่งเวลา เพราะคุณอาจเอางานมาถมจนเหมือนหนี้บัตรเครดิต ถ้าไม่จัดลำดับความสำคัญให้ดี มีสิทธิ์งงว่า งานไหน deadline จริง งานไหนแค่หลอกหลอน ดวงการงานของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณกำลังอยู่ในโหมดนักรบประจำออฟฟิศ เจองานที่ต้องฟาด ต้องแก้ ต้องสู้แทบทุกวัน แต่คุณก็ใจสู้ไม่ยอมแพ้ ความสามารถในการเจรจาและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะทำให้คุณเป็นตัวท็อปเทรนด์ออฟฟิศ กลางสัปดาห์ ระวังปัญหาจุกจิกที่มากับทีมเวิร์กไม่ตรงใจ แต่ถ้าคุมอารมณ์ให้อยู่ คุณจะได้จังหวะโชว์ skill แบบ MVP ไปเลย
ดวงการงานของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ งานคุณช่วงนี้คือโหมดติสเกินเบอร์ ไอเดียพุ่งพรืด เหมือนเปิดโหมดสุมีมทุกวินาที คุณกำลังจะได้โปรเจกต์ใหม่ ที่ต้องใช้สมองสร้างสรรค์และความแตกต่างสุดๆ แต่ต้องระวังว่าคนรอบข้าง อาจไม่เข้าใจสิ่งที่คุณคิด ถ้าสื่อสารไม่ชัด งานดีๆ อาจกลายเป็นคอนเทนต์ตกน้ำได้ พยายาม simplify ให้มากเข้าไว้ แล้วจะรอดชัวร์
ดวงการงานของคนเกิดวันพฤหัส ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณคือโหมดคุณครูใหญ่แห่งทีม เพราะงานนี้ใครๆก็เรียกค่ะให้คุณช่วยแก้ปัญหา บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่า งานฉันก็มีนะเว้ย แต่ก็ยังยอมยื่นมือให้ สิ่งดีคือคุณจะได้ใช้ skill การวางแผน วางโครงสร้างทำให้งานที่คนอื่นโยนมา ดูไม่เละอย่างที่คิด ปลายสัปดาห์มีแววได้คำชมจากเจ้านาย จนคุณยิ้มกรุบ แบบไม่อยากโชว์ให้ใครรู้
ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ งานสัปดาห์นี้คือโหมดสายปั้นคอนเทนต์ปัง คุณจะได้งานที่ใช้ครีเอทีฟแบบเต็ม max เหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ลับของออฟฟิศ งานที่คุณทำจะไปแตะใจคนใหญ่คนโตแน่นอน แต่อย่าประมาทเพราะความกดดันก็จะตามมาเช่นกัน ช่วงปลายสัปดาห์อาจเจองานด่วนแบบ last minute delivery แต่คุณจะจัดการได้อยู่หมัดและได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นแบบเงียบๆ
ดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ งานคุณคือโหมดแบกทีมเหมือนยกตู้เย็น ทุกอย่างวิ่งมาหาคุณหมด คุณต้องทั้งแก้ปัญหาปิดงาน สั่งงาน เหมือนบอสเงาของทีม แต่ถึงเหนื่อยคุณก็เอาอยู่ สิ่งดีคือ คุณจะได้โอกาสโชว์ความสามารถ จนคนรอบข้างยอมรับแบบไม่กล้าหือ แต่อย่าลืมว่าแบกหนักไปอาจทำให้ร่างพังบ้าง ควรพักบ้างก่อนที่สมองจะเด้ง error
ดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณคือโหมดผู้นำจำเป็น เจองานใหญ่ งานสำคัญ วิ่งเข้ามาให้ต้องตัดสินใจแบบไม่ทันตั้งตัว หลายครั้งคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้ว แต่สุดท้ายคุณก็ทำได้ดี งานเจรจา วางแผนหรือโปรเจกต์ใหญ่จะมาหาคุณเต็มๆ แถมคุณจะได้โชว์ความเป็นผู้นำแบบจัดหนัก ระวังอย่าใจร้อนเกินไป เพราะลูกทีมอาจรู้สึกว่าคุณหมดบังคับขืนใจเกินจำเป็น จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่นๆ หรือคลิปเต็มก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ